โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
พระราชวังชางด็อก พระราชวังชางด็อกถือเป็นพระราชวังที่ยังคงความเก่าแก่และความสวยงามได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด แสดงให้เห็นถึงสถาปัตยกรรม และศิลปะในยุคสมัยโชซอนได้อย่างดี และสมบูรณ์กว่าพระราชวังคยองบกเสียอีก เนื่องจากพระราชวังชางด็อก ไม่เคยถูกทำลายเหมือนอย่างพระราชวังคยองบกที่ไม่หลงเหลือความดั้งเดิมอยู่แล้ว พระราชวังแห่งนี้ยังคงตั้งตระหง่านท้าทายกาลเวลาอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน แม้จะเคยถูกไฟไหม้หลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับความเสียหายมากนัก ยังคงความสวยงามไว้ดังเดิม สิ่งต่างๆที่อยู่ในพระราชวังก็ยังอยู่เช่นเดิม ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ สวน หิน หรือแม้แต่กระเบื้องต่างๆ ก็ยังคงเดิม พระราชวังชางด็อกมีอายุไล่เลี่ยกับพระราชวังคยองบกเลยก็ว่าได้ โดยถูกสร้างขึ้นในปีครองราชย์ที่ 5 ของพระเจ้าแทโจ กษัตริย์องค์แรก แต่พระเจ้าแทโจนั้นครองราชย์ได้ 6 ปี ก็สละราชบัลลังก์ พระราชวังชางด็อกจึงมาสร้างแล้วเสร็จในปีครองราชย์ที่ 12 ของพระเจ้าแทจง กษัตริย์องค์ที่ 3 ผู้เป็นโอรสของพระเจ้าแทโจ รวมระยะเวลาการก่อสร้างทั้งหมดเกือบๆ 16 ปี และด้วยเหตุที่พระราชวังแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระราชวังคยองบก ผู้คนจึงเรียกพระราชวังแห่งนี้อีกอย่างว่าวังตะวันออก วังแห่งนี้ถูกใช้เป็นพระราชวังรอง ซึ่งจะเป็นที่ประทับอีกแห่งหนึ่งของกษัตริย์ และพระราชวงศ์ชั้นสูง จึงมีความใหญ่โตและความสวยสดงดงามรองมาจากพระราชวังคยองบก ต่อมาในรัชกาลพระเจ้าซอนโจ กษัตริย์องค์ที่ 14 ยังได้โปรดให้ขยายสนามหญ้าของพระราชวังเป็น 500,000 ตารางเมตร จากนั้นในสมัยที่โชกุนโตโยโตมิฮิเดโยชิ ยกกองทัพเข้ามาบุกเกาหลี อันกินเวลานานถึง 7 ปี พร้อมกับเผาทำลายพระราชวังแห่งนี้ ทำให้วังได้รับความเสียหายไปบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับโดนเผาวอดวายเหมือนกับพระราชวังคยองบก หลังผ่านสงคราม 7 ปีไปแล้ว พระราชวังก็ได้รับการบูรณะขึ้นอีกครั้ง ในปีค.ศ. 1609 โดยพระเจ้าซอนโจ และบูรณะอีกครั้งในสมัยพระเจ้าควางแฮ กษัตริย์องค์ที่ 15 ตั้งแต่นั้นมา วังชังด็อกก็กลายเป็นพระราชวังหลัก แทนพระราชวังคยองบก ที่ถูกเผาเสียหายไปจนไม่สามารถใช้งานได้อีก เนื่องจากหากบูรณะพระราชวังคยองบกขึ้นมาใหม่ ให้สวยงามดังเดิม ต้องสิ้นเปลืองเงินทุน แรงงาน และเวลา บวกกับโชซอนเพิ่งผ่านช่วงเวลาสงครามมา ดังนั้นวังรองอย่างพระราชวังชังด็อก จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่จะปรับปรุงแล้วใช้งานเป็นวังหลักแทน แต่อีก 15 ปีต่อมา พระราชวังกลับเกิดเพลิงไหม้ขึ้นอีกครั้ง ในเหตุการณ์จลาจลที่ขุนนางฝ่ายตะวันตก บุกยึดอำนาจจากพระเจ้าควางแฮ เวลาผ่านไปพระราชวังแห่งนี้ก็ถูกโจมตีอีกครั้งโดยพวกแมนจูหรือราชวงศ์ชิงของจีน แต่หลังจากนั้นพระราชวังก็ได้รับการสร้างขึ้นมาใหม่ให้อยู่ในสภาพดั้งเดิม ซึ่งพระราชวังแห่งนี้ใช้เป็นที่ประทับของพระราชวงศ์ต่างๆมากมาย มากยิ่งกว่าพระราชวังคยองบกเสียอีก เนื่องจากถูกใช้เป็นวังหลักแทนวังคยองบกมาเป็นเวลานาน โดยกษัตริย์ที่ประสูติที่พระราชวังแห่งนี้มีทั้งหมด 3 พระองค์ได้แก่ พระเจ้าจุงจง กษัตริย์องค์ที่ 11 พระเจ้ายองโจ กษัตริย์องค์ที่ 21 และพระเจ้าซุนจง กษัตริย์องค์ที่ 27 ส่วนกษัตริย์และราชินีที่สิ้นพระชนม์ที่พระราชวังแห่งนี้ก็มีมากถึง 20 พระองค์ ได้แก่พระเจ้าแทโจ กษัตริย์องค์ที่ 1 พระเจ้าซองจง กษัตริย์องค์ที่ 9 พระราชินีคงฮเย มเหสีองค์แรกในพระเจ้าซองจง พระราชินีชองฮยอน มเหสีองค์ที่ 3 ในพระเจ้าซองจง พระราชินีมูลจอง มเหสีองค์ที่ 3 ในพระเจ้าจุงจง กษัตริย์องค์ที่ 11 พระราชินีอินมก มเหสีองค์ที่ 2 ในพระเจ้าซอนโจ กษัตริย์องค์ที่ 14 พระเจ้าอินโจ กษัตริย์องค์ที่ 16 พระเจ้าฮโยจง กษัตริย์องค์ที่ 17 พระเจ้าฮยอนจง กษัตริย์องค์ที่ 18 พระราชินีเมียงซองสกุลคิม มเหสีในพระเจ้าฮยอนจง พระราชินีอินวอน มเหสีองค์ที่ 3 ในพระเจ้าสุกจง กษัตริย์องค์ที่ 19 พระราชินีทันนี มเหสีองค์แรกในพระเจ้าคยองจง กษัตริย์องค์ที่ 20 พระราชินีชองซอง มเหสีองค์แรกในพระเจ้ายองโจ กษัตริย์องค์ที่ 21 พระราชินีชองซุน มเหสีองค์ที่ 2 ในพระเจ้ายองโจ กษัตริย์องค์ที่ 21 พระราชินีซุนวอน มเหสีในพระเจ้าซุนโจ กษัตริย์องค์ที่ 23 พระเจ้าฮอนจง กษัตริย์องค์ที่ 24 พระราชินีฮโยฮยอน มเหสีองค์แรกในพระเจ้าฮอนจง พระเจ้าชอจง กษัตริย์องค์ที่ 25 พระเจ้าซุนจง กษัตริย์องค์ที่ 27 และพระราชินีซุนจอง มเหสีองค์ที่ 2 ในพระเจ้าซุนจง และยังมีพระราชวงศ์ที่รับการสถาปนาพระอัฐิให้เป็นกษัตริย์และราชินีที่สิ้นพระชนม์ที่วังแห่งนี้อีกนะครับ ก็ได้แก่ พระชายาฮยอนพิน หรือราชินีฮโยซุน ชายาของรัชทายาทฮโยจัง หรือพระเจ้าชินจง รัชทายาทในพระเจ้ายองโจ อีกท่านหนึ่งก็คือรัชทายาทฮโยมยอง ที่ได้รับการสถาปนาพระอัฐิให้เป็นพระเจ้ามูลโจ พระองค์เป็นรัชทายาทในพระเจ้าซุนโจ กษัตริย์องค์ที่ 23 และเป็นพระบิดาของพระเจ้าฮอนจง กษัตริย์องค์ที่ 24 ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ สิ้นพระชนม์ที่พระตำหนักแห่งไหน สามารถไปดูได้ที่ e-book ที่แอดได้ทำไว้ ซึ่งลิงก์ซื้อ e-book อยู่ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับผม สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ กลับมาที่วังชังด็อกครับ หลังจากที่ระบอบกษัตริย์ถูกล้มไปแล้วครับ รัฐบาลญี่ปุ่นก็ยังอนุญาตให้พระราชวงศ์บางส่วน ยังสามารถประทับอยู่ที่พระราชวังแห่งนี้ได้ ทั้งพระราชินีซุนจอง หรือสมเด็จพระจักรพรรดินีซุนจอง มเหสีในพระเจ้าซุนจง และเป็นจักรพรรดินีองค์สุดท้ายแห่งโชซอน และจักรวรรดิเกาหลี และยังมีเจ้าชายอุยมิน พระโอรสของพระเจ้าโคจง และเป็นพระอนุชาต่างมารดาของพระเจ้าซุนจงด้วย ซึ่งเจ้าชายอุยมินนั้นก็ยังเป็นผู้นำราชสกุลลีหลังล้มล้างระบอบกษัตริย์อีกด้วย อีกท่านหนึ่งก็คือเจ้าหญิงลีบังจา พระชายาชาวญี่ปุ่นของเจ้าชายอุยมิน ส่วนพระราชวงศ์องค์สุดท้ายก็คือเจ้าหญิงทอกฮเย พระธิดาองค์เล็กในพระเจ้าโคจง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สิ้นพระชนม์ที่วังแห่งนี้ด้วยเช่นกัน โดยพระราชินีซุนจองนั้นได้กล่าวไปข้างต้นแล้ว ส่วนเจ้าชายอุยมินกับพระชายานะครับคือเจ้าหญิงลีบังจา รวมทั้งเจ้าหญิงทอกฮเย หลังจากที่พระองค์ได้ไปเป็นองค์ประกันที่ญี่ปุ่นเนี่ย พวกเขาก็กลับมาประทับที่วังแห่งนี้ ที่ตำหนักนักซอนแจ พระราชวังชางด็อก และสิ้นพระชนม์ณที่แห่งนี้นั่นเองครับ และด้วยความเก่าแก่ของพระราชวังชางด็อกแห่งนี้ องค์การยูเนสโกจึงประกาศให้พระราชวังแห่งนี้เป็นมรดกโลก ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลก สมัยสามัญครั้งที่ 21 เมื่อปีคศ 1997 ตรงกับพศ 2540 ที่กรุงเนเปิลประเทศอิตาลี โดยพระราชวังแห่งนี้นะครับมีสิ่งก่อสร้างต่างๆที่เก่าแก่เช่น ประตูดงฮวามุน ประตูหลักของพระราชวัง ที่ถูกสร้างขึ้นในปีคศ 1452 เป็นประตูเก่าแก่ที่สุดนะครับที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ อีกแห่งหนึ่งก็คือสะพานกึมซองโย สะพานที่เก่าแก่ที่สุดในโซล ที่ยังคงยืนหยัดอยู่จนถึงทุกวันนี้นะผมก่อสร้างในปีคศ 1451 ต่อมาก็คือพิพิธภัณฑ์ เดิมเป็นท้องพระโรงนะครับ ถูกสร้างขึ้นในปีคศ 1405 แล้วก็สร้างขึ้นใหม่ในปีคศ 1804 ซึ่งปัจจุบันก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผมสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ ต่อมาก็เป็นหอซอนจองจอน เป็นห้องทำงานนะครับผมของเหล่าขุนนางฝ่ายปกครอง สร้างในปีคศ 1461 แต่ก็ถูกทำลายในสงคราม 7 ปีนะครับ แล้วก็บูรณะขึ้นมาใหม่ในปีคศ 1647 และอีกแห่งหนึ่งที่เก่าแก่ก็คือศาลาจูฮัมนู หรือคยูจังกัก เป็นหอจดหมายเหตุแล้วก็หอแสดงภาพวาด สร้างขึ้นในปีคศ 1776 นั่นเองครับ ปัจจุบันเชื้อพระวงศ์และราชวงศ์ดีที่ยังไม่มีความเป็นประมุขแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าในอนาคต สถาบันกษัตริย์เกาหลีถูกฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งในฐานะสัญลักษณ์ของประเทศ หรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์หรือสมเด็จจักรพรรดิเป็นประมุขเนี่ย พระราชวังชางด็อกแห่งนี้ ก็คาดว่าน่าจะได้ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีการขึ้นครองราชย์อีกครั้งหนึ่งของสถาบันกษัตริย์นั่นเองครับ ก็ถ้าใครได้ไปเที่ยวพระราชวังชางด็อกมาแล้ว ก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับที่ใต้คลิปนี้ มีอะไรผิดพลาดไปแอดก็ต้องขออภัยไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับที่นี้แอดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ